วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ วันนี้จะพามาชมบ้านริมน้ำนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศหรูริมน้ำ บนเนื้อที่2ไร่3งาน40ตารางวานะคะ เกือบ3ไร่ค่ะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลกระดังงานะคะ อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ห่างจากตลาดน้ำอัมพวาเพียง 8 กิโลเมตรนะคะ ติดคลองบางน้อยนะคะ คลองหน้ากว้างประมาณ30เมตรนะคะ โดยประมาณ นี่คือบริเวณ ที่ส่วนของติดน้ำนะคะ มีบ้านทั้งหมด3หลังนะคะ ที่เห็นในรูปนี้คือบ้านหลังใหญ่นะคะ เป็นทรงโมเดิร์น มี2ชั้น แล้วก็จะมีระเบียงชมวิว แล้วจะมีห้องครัวด้านนี้คือห้องครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังเล็ก นี่คือบ้านหลังใหญ่นะคะ นี่คือส่วนบ้านของหลังเล็กนะคะ แล้วก็จะมีโรงจอดรถ ส่วนหลังนี้จะเป็น บ้านหลังเล็กทรงโมเดิร์นนะคะ มี2ชั้นนะคะ ติดกับสวนนะคะ เป็นบ้านหลังเล็กที่ติดกับสวน บ้านของหลังเล็กจะมี ติดกับสวน นี่นะครับบริเวณของบ้านหลังเล็ก จะออกแบบทันสมัยนะคะ และจะมีส่วนของที่พัก จะมีส่วนของมุมนั่งเล่นนะคะ จะมีสะพานเชื่อมต่อไป มุมนั่งเล่นริมสวนนะคะ ในสวนก็จะปรับพื้นที่แล้วนะคะยังคงสวนสภาพเดิมไว้นะคะจะมีทั้งมะพร้าว ต้นกล้วย ส้มโอ นี่นะคะ นี่ของมุมนั่งเล่นของบ้านหลังเล็กริมสวนนะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในบ้านนะคะ เจ้าของให้ด้วยนะคะ รั้วเป็นรั้วไฟฟ้านะคะ ประตูไฟฟ้านะคะ นี่ส่วนของด้านหลังบ้านหลังเล็กนะคะ ในร่องสวนจะเลี้ยงปลาไว้หลายชนิดนะคะ ราคาขาย ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดนะคะในราคาเพียง32ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาเจ้าของนะคะ นี่คือทางเข้านะคะ จากถนนคอนกรีตเป็นถนนสาธารณะนะคะเข้ามาประมาณ100เมตร เข้ามาตามทางเลยนะคะทางนี้คือทางในส่วนของเรานะคะ แต่ ของเราจะผ่าน กว่าจะถึงตัวบ้านก็ต้องผ่านสวนประมาณเข้ามาประมาณ100เมตรก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ตรงทางเข้า ของบ้านนะคะ เขตรั้วบ้านก็ตามต้นโมกนี่เลยนะคะ ยาวไปถึงต้นกล้วยนู้นนะคะประมาณ30เมตรนะคะนี่คือทางเข้านะคะ ทางเข้าก่อนจะถึงตัวบ้านนะคะก็เข้ามาประมาณ100เมตรนะคะ แล้วก็จะผ่านสวนของเราด้าน นี้นะคะด้านนี้นะคะ ก็ยังคง เป็นร่องสวน บรรยากาศร่มรื่นค่ะ บ้านเพิ่งสร้าง ยังไม่ถึงปีนะคะ นี่นะคะตามแนวรั้วนี้เลยนะคะ